ทำไมมากินข้าวที่นี่ล่ะครับ
เป็นประชา รัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยร่วมหมายรักสามัคคีไทยที่รักสงบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภัสสร ไชโยธา ชื่อเล่นชื่อออม มาจากโรงเรียนธรรมรังษีวิทยา อายุ 12 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรพงศ์ วิภูหนอง ชื่อเล่นชื่อไอซ์ มาจากโรงเรียนธรรมรังษีวิทยา อายุ 12 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
ครับเห็นว่าอยู่โรงเรียนนี่มีงานอดิเรกนี่ทำอะไรบ้างครับผม
ก็จะร้องเพลงกับรำแล้วก็เป็นนักมวยค่ะ
ครับเป็นนักมวยนี่ต่อยงานแบบไหนครับ
ต่อยงานประจำเลยค่ะ มีงานอะไรก็ต่อยได้หมด
ไม่กลัวเจ็บเหรอคะ
ไม่ค่ะ
เห็นเวลาเขาชกหน้านี่กลัวไหม
ไม่
แล้วเรื่องร้องเพลงนี่เป็นยังไงคะร้องเพลงแนวไหน
ร้องเพลงก็ร้องเพลงเป็นแนวพระราชนิพนธ์ค่ะ
อืมสุดยอดเลยแล้วรำด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
รำนี่รำคือ รำอะไรจ๊ะ
ก็รำตามงานค่ะ
ทำงานของโรงเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เห็นผอเขาบอกว่าเคยออกตามงานที่เขาเชิญไปด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอืม ครับสร้างประโยชน์ให้โรงเรียนด้วยนะครับแล้วน้องล่ะครับ
เออมีการรำแล้วก็การ
อืมคือไปด้วยกัน รับงานเหมือนด้วยกันไหม
ด้วยกัน
ด้วยกันครับ ก็เป็นตัวพระเนาะ แล้วร้องเพลงร้องด้วยใช่ไหมครับร้องไม่ร้องใช่ไหมแต่ก็เอิ้นเสภาได้ เห็นว่าไปแข่งอะไรให้โรงเรียนด้วยนะครับ
ไปแข่งโครงงานอาชีพครับ แล้วก็ตอบปัญหาวิทยาศาสตร์
ซึ่งก็ไม่แพ้ใครเนาะ ครับผมก็ อันนี้ก็เป็นนักเรียนตัวอย่างของโรงเรียน ธรรมรังสีวิทยาเดี๋ยวจะมีกลุ่ม จักรยานปั่นบุญนะครับ ปั่นมาที่โรงเรียนนี้นะครับ
ก็พอทราบอยู่ค่ะ เขาภาคที่พวกพี่ๆเขาจะมา ช่วยเสริมโรงเรียนที่อาคารประถม ผุพังเก่า
แล้วก็อาคารมัธยมเกิดพายุแล้วก็ทำให้ฟ้าเพดานพังลงมาครับ
พวกนักปั่นเห็นพวกน้องๆแล้วน่าจะภูมิใจนะครับว่าเราได้ช่วยเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้นะครับ ของ
ก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆนักปั่นจักรยานนะคะที่ช่วยสมทบทุนให้ สร้างอาคารเรียนเก่าๆ
สวัสดีครับ ท่านผู้ใหญ่ผู้ใจบุญทุกท่าน ผมนายบุญเลิศต้นทอง จากโรงเรียนธรรมรังสีวิทยา ก็ต้องนำเรียนให้ท่านทั้งหลายรับทราบว่าโรงเรียนธรรมรังสีวิทยา เป็นโรงเรียนประเภท การกุศลหรือศึกษาสงเคราะห์ ดำเนินการจัดการศึกษาให้กับลูกหลานนักเรียน ฟรี รถรับส่งฟรีเสื้อผ้าฟรีอาหารฟรี ตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงมัธยมต้น ปัจจุบันมีนักเรียน115 คน นะครับ ซึ่ง ก็ถือว่า ทางโรงเรียนยังรับภาระในการดูแล กับนักเรียนทุกๆเรื่อง ในปัจจุบันทางโรงเรียนประสบปัญหา ในเรื่องอาคารชำรุดทรุดโทรม เนื่องจากการใช้มานาน ทั้ง 3 อาคาร โดยเฉพาะอาคารหลังประถม หลังคา ที่เป็นกระเบื้องผุ แล้วก็แตก ทำให้เวลาฝนตกรั่ว ทำลงให้ เปียกแฉะ จึงไม่สามารถใช้การได้จำเป็นที่จะต้อง ทำการซ่อมแซม อาคารมัธยม ก็ หน้าจั่วพัง ทำให้นกพิราบเข้าไปข้างใน แล้วก็ทำให้ฝ้าเพดานพังลงมาอีก ซึ่งตอนนี้ดำเนินการซ่อมแซมไปแล้วได้2ห้องเหลืออีก1ห้อง ที่จำเป็นต้องใช้งบประมาณเพื่อที่จะทำการบูรณะ ทำการซ่อมแซมเพื่อให้มันสามารถ ใช้งานได้ดังเดิม จึงต้องเรียนไปยังผู้ใหญ่ผู้ใจบุญทุกท่าน ได้ เมตตาได้พิจารณาในการที่
วิดีโอจ้า วิดีโอจ้า
ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 332-030-3988
ไปเร็ว ไปไม่ทันเขาไปจอดข้างหน้าเลยรีบเร่งหน่อยรีบไปเนี่ยจะถ่ายชุดนี้ นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวมันจะไม่พบคน